ทุกที่ทั่วไทยวันนี้เราจะเริ่มด้วยการพาคุณผู้ชมไปชมพิธีเปิดร้านทุ่งเศรษฐีสคูลคาเฟ่นะคะซึ่งเปิดให้บริการอยู่ที่โรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีหมู่ที่เก้าตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะส่วนบาริสต้าและบริกรที่ให้บริการในร้านนะคะก็เป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนนั่นแหละค่ะที่ผ่านการฝึกอบรมทักษะการชงกาแฟมาเป็นอย่างดีค่ะ ได้ฤกษ์เปิดร้านอย่างเป็นทางการแล้วค่ะสำหรับร้านทุ่งเศรษฐีสคูลคาเฟ่โดยโรงเรียนบ้านทุ่งเศรษฐีที่หมู่เก้าตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะหลังจากที่ได้ฝึกฝนการชงกาแฟและก็เครื่องดื่มชนิดต่างๆให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ห้าของโรงเรียนจนมีความชำนาญและก็สามารถชงกาแฟและเครื่องดื่มแต่ละประเภทได้อย่างคล่องแคล่วสังเกตได้จากการหยิบจับอุปกรณ์หรือว่าเวลารินเทเครื่องดื่มเนี่ยดูจะเป็นมืออาชีพจริงๆค่ะ ด้านนายสมหวังทาแกงผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้เล่าถึงที่มาของร้านกาแฟนะคะว่าเป็นการต่อยอดจากโครงการโรงเรียนสุจริตที่เป็นนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งค่ะเพื่อที่จะฝึกฝนแล้วก็สร้างโอกาสในการเรียนรู้อาชีพให้กับนักเรียนส่วนวิทยากรก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหนเลยค่ะแต่เป็นนายพิชิตเอมสิริครูสอนดนตรีของโรงเรียนนั่นเองค่ะแต่ว่ามีความชำนาญในการชงกาแฟและเครื่องดื่มก็มาเป็นผู้ถ่ายทอดวิทยายุทธให้และก็ยังเป็นผู้จัดหาอุปกรณ์ให้ด้วยค่ะ
แล้วประกอบกับปัจจุบันนี้อาชีพการทำกาแฟนั้นเป็นอาชีพที่สามารถส่งเสริมให้คนมีรายได้ เพราะฉะนั้นเยาวชนเหล่านี้ก็จะมีความรู้มีประสบการณ์ ผ่านวันผ่านเวลาไปที่เขาจะได้เรียนรู้ในโรงเรียนของเรา ก็จะเอาอาชีพนี้ไปติดตัวและสามารถไปประกอบอาชีพ และที่สำคัญคือ เขารู้จักการทำงาน รู้จักการอดออมนะรู้จักอาชีพ มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพ แล้วก็สามารถที่จะ เป็นคนดีของสังคม สมกับที่เป็นโครงการโรงเรียนสุจริต และก็บริษัทสร้างการดีครับผม
สำหรับการให้บริการก็จะใช้เวลาในช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และก็ช่วงพักกลางวันค่ะเพื่อจะได้ไม่กระทบกับเวลาเรียนของน้องๆเขาส่วนรายได้จากการจำหน่ายก็จะกันไว้สำหรับการซื้ออุปกรณ์เข้าร้านและอีกส่วนหนึ่งก็จะจัดสรรปันส่วนให้กับเด็กนักเรียนไว้เป็นค่าขนมหรือว่าแบ่งเบาภาระผู้ปกครองค่ะ ในพิธีเปิดร้านนะคะทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่งนะคะก็ให้เกียรติเป็นลูกค้าคนแรกนะคะประเดิมราคาแก้วละ หนึ่งพัน บาทค่ะเพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องๆเด็กนักเรียนค่ะ